ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกๆ ท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีครับ ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม โอ้ ตี 3 กว่าๆ เฮามาพ้อกันแล้วพี่น้อง ง่วงนอนก็ง่วงเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็ได้ คือว่านั่นล่ะ หาคู่มื้อหาอยากหากินให้หมู่ให้พวกให้พี่น้องเฮาได้กินกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้สมาชิกเฮาได้เบิ่งกัน <sighs> ก็ออกมาเปิดคลิปอยู่หนทาง ทางเข้าไปหาวื้อกระโพกใส่หนูเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันแปลกใหม่บ้าง ว่าเปิดแต่อยู่หน้าร้าน ขี่ไปทั่วไปทีปเพิ่นว่า เอา เมื่อวานก็พ้อเหตุการณ์แปลกๆ มาหลายอย่างแล้ว มื้อนี้ก็ไปหาอยากหากินคือเก่าเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดบ่าวมีขอโทษขออภัยล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สิพยายามเฮ็ดให้มันได้จักสองสามตัว ก็ยังพี่น้องว่ายากยากพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่นนี่สิเอาไปใส่มื้ออื่น สิไปทายเบิ่งละหนูกอไผ่ บักหนูกอไผ่โคตรอาถรรพ์ของเฮา มันบ่ได้จักเทื่อมา 5 เดือนละ คันสงกรานต์นี่ก็เข้า 6 เดือน บ่าวมีว่ามันสิเกินไปนั่นแหม บ่มีวิธีใดสิเอามันได้เลย นอกจากจูดกับม้างกอไผ่ ใส่รถจกม้าง บาดก็เลยว่าสิเอาจั่นมาใส่ จั่นมาใส่เบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่ แต่เก่าแบบโบราณโบราณเนี่ย มันก็อาจสิเข้าก็ได้ มันเป็นไม้ มันบ่แม่นเหล็กเนาะพี่น้องเนาะ เหล็กมันบ่มาใกล้เลย มีแต่ขวดดินทับ กองข้าวกินแล้วมันก็ขวดขี้ดินขึ้นมาอั้นหม่องป่องเฮาสิยิง เฮาสิวื้อใส่ มันขวดดินมาอั้นเลย เหลียวไปก็เห็นแต่กองขี้ดิน สิเอาให้เข้าแต่ละเทื่อก็ต้องจกมือไปกวาดดินออก กวาดดินออก เขาวางไว้ มันก็กิน มันก็ขวดไอ้ขึ้นมาทับคือเก่า บ่ฮู้ว่ามันออกเวลาใดพี่น้อง บ่มีเวลา เวลา เอ้า ส่วนสมาชิกท่านใดที่เป็นผลบอล ที่เป็นแฟนทั้งสองทีม บ่าวมีบ่ฮู้นำเด้อพี่น้องเด้อ จบครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำวูล์ฟแฮมป์ตัน ทีมใหญ่อยู่ 1 ประตูต่อ 0 นักเตะผู้เฮ็ดประตูได้ก็ดิโอโก โจตาครับ รู้สึกว่ามาเน่เป็นคนส่ง แล้วก็ไผเป็นแฟนบอลสองทีมนี้ก็เชียร์กันอย่างสนุกสนานเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นแฟนขาจรขาประจำก็ได้ก็แล้วแต่ ส่วนบ่าวมีก็ซิตี้เทิงใจแล้วพี่น้องผม บ่ได้คิดอิหยังมากมายกับผู้ใดดอก ขออยู่ผู้เดียวไปเรื่อยๆ ซะเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันหนาวมันไหลไปเรื่อยๆ ครับผม ไปลุยหนูกันพี่น้องผม พ้อก็คือสิโป่งป้างโลดเนาะพี่น้องเนาะ ลางเทื่อคันบ่าวมีบ่ได้อัดเสียงให้เบิ่งอย่าว่าบ่าวมีเด้อ คือพ้อปึ๊บตาแดงๆ ปั๊บ บ่าวมีสิวื้อกระโพกโลด คันสิมาอัดมากดอัดอิหยังอยู่นั่น บ่าวมีย้านบ่ทันพี่น้อง ไปลุย มื้อนี้ถ้าแม่นบ่ได้อิหยังอีหลี บ่าวมีมีตลาดเช้าให้เบิ่งพี่น้องผม พาไปตะลุยตลาดแตกยามมื้อเช้ากันต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ มีอาหารแปลกอาหารป่าอิหยังก็ได้ กันไว้ก่อน คันเกิดบ่ได้หยังจักโต คันเกิดได้แล้วก็ดีไปละพี่น้องเอ้ย ถืกพี่น้อง ถืก ถืกแล้วพี่น้องผม ถืกแล้วพี่น้องผม ถืกแล้ว ฮ้องอุกอุกล้านเปอร์เซ็นต์เลย ถืกล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ถืกล้านเปอร์เซ็นต์ เห็น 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 เดี๋ยว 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 ถืกล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง บ่าวมีการันตี เหลียวเห็นพร้อมหม่องถืก ฮ้องอูกๆ นำกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ คือเงียบ คือเงียบพี่น้อง คือเงียบ โอ้ย ตื่นเต้นพี่น้อง ตื่นเต้น หยุดฮ้องแล้ว แต่ว่า เอา เว้าตรงๆ เว้าแบบบ่ไอ้นี่ ใส่โปดพี่น้อง ใส่โปดแล้ว ใส่โปดแล้ว บ่าวมีเห็นกับตาเลย สาบานให้ตาย มันอยู่หม่อง โอ้ย สินำเอาจั่งใดน้อพี่น้องบาดนี้ เหม็นขับกอไผ่แท้ คันบ่นำเอา ฮ้องอุกๆ เลย เดี๋ยว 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 ซัลโวอยู่นี่แม่นบ่ ซัลโวอยู่นี่แม่นบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ซัลโวอยู่นี่ คือเงียบบาด โอ้ย หนักขนาดนี้บ่ได้โต เป็นไปบ่ได้พี่น้องผม เป็นไปบ่ได้ เดี๋ยวเอาเด็กน้อยมาเบิ่งกลางเว็น บ่ได้ตั๋วพี่น้องผม บ่ได้ตั๋ว ใส่โปดเลยพี่น้อง มันต้องถางกอไผ่นั่นแหล้วนี่ ถางก็ยอมถางแล้วบ่าวมี มันถืกคักถืกแน่ก็ดอก มันแล่นไปไสบ่ได้แล้ว เอา ขออนุญาตกระโพก เอาต่อพี่น้องผม เจอกัน เจอกันยามมื้อเช้า เจอกัน โอ้ ปึ๊บ เหิมอยู่นี่ อูก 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 ลงมานี่ แล้วก็ส่องเห็นไส้โปดอยู่หม่องนี้ หม่องนี้ไส้โปด ปึ๊บ ส่องนี่ มันก็ต้องลงนี่ โอ้ย ตื่นเต้น เดี๋ยวเจอกันพี่น้องผม หลังจากที่เฮาตื่นเต้นสุดยอดไปกับหนูตัวนี้แล้ว นี่ บ่าวมีว่ามันซัลโวอยู่นี่ล่ะนี่ นี่ช่องนี่ บาดนี้ อู้ ก็ได้ยินเสียงนำกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ละหนูถืกปืน ไอ้หนูถืกไอ้กระโพกพี่น้องผม ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ หนูถืกกระโพก มันเป็นแนวนี้ล่ะ บาดมันก็ดิ้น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 ลงมาหั่น คันเดาบ่ผิด เห็นฮอยไอ้ไส้โปดอยู่หม่องหั่นพี่น้องผม ไส้โปด ไส้โปดอยู่ช่วงจั่งซี้ ก็แสดงว่าเฮาต้องถาง ถางแล้วก็เคลียร์หาพี่น้อง ถืกท้อง เพราะว่าลักษณะออกมาแนวนี้คือถืกท้อง ไส้โปดเลยแหม โอ้ย บ่ได้บ่ยอมเด้อพี่น้อง กอน้อยขนาดนี้ โอ้ย ขนเหลี่ยมยาบๆ ไปต่อพี่น้องผม มื้ออื่นเช้ามาลุ้นกัน บ่าวมีสิหาผู้ที่ชำนาญการที่สุดละมาบาดนี้ หนูกอไผ่หากินยาก ขั่วแซ่บพี่น้อง อู้ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง ได้เห็นนำกัน ได้ยินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮามาถางเอาแถวนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้กัดใหม่ๆ เด้นี่ เพิ่นขึ้นไป บ่าวมีวืออยู่ส่วนนั้นกะโพก ใส่โปดเลยพี่น้อง เหลียวเห็น เหลียวเห็นใส่โปดเลยอะ ภาษาอีสานบ้านเฮาคำว่าใส่โปดก็คิดเบิ่งเอา ไต่ลงมาลุ่มๆ ก็แสดงว่าสิมาพักตายอยู่ลุ่มบาดนี้ ประเด็นสำคัญไผสิเชื่อเฮา แต่ว่าในคลิปรับรองได้ยินเสียงอูกอากอูกอากแน่นอน ถืก เพราะว่าวืออยู่ในกอไผ่นี่เฮาเรียกเป้าบ่ได้เด้พี่น้อง ดำคึกมึกปึ๊บเฮาก็ใส่โลดแม่นบ่ล่ะ นี่มันเฮาก็กัดไม้ไผ่นี่ บ่าวมีค่อนข้างมั่นใจแล้วครับว่าต้องได้ แต่ว่าต้องฟัน ต้องฟันกอไผ่ คันแต่มันอยู่กลางกอ เหม็นแท้คันบ่เอา จั่งใดคันบ่ตายเป็นไปบ่ได้พี่น้องผม ขนาดใส่โปดขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินเสียงนำกันอยู่ ประเด็นสำคัญคือ ฟันนั่นแหล้วบาดนี้ มันอยู่หม่องนี้ เดี๋ยว ปึ๊บ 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 นี่ อูกอีก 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 ลงมานี่ เดี๋ยวก็เห็นฮอยเลือดพี่น้องผม เลือดไหลแน่นอนแหละ เลือดไหลแน่นอนแล้ว มาหยุดอยู่นี่ มาหยุดอยู่ช่วงจังซี่ ประเด็นสำคัญคือต้องฟัน นี่เดี๋ยว ฟันนี่ ถาง เอิ้นหัวหน้าทีมงานถอนแล้วมา ผู้เพิ่นสิ ผู้เคยหาเคยเห็นนำกัน มันเจาะจงเป้าบ่ได้พี่น้อง คือเห็นหม่องใดเฮาก็ซัลโวหม่องหั้นเนาะครับเนาะ หนูในกอไผ่มันมีช่องน้อยๆ เท่าที่เฮาเบิ่ง เดี๋ยวใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ต้องเจอพี่น้อง ต้องเจอ ต้องเจอพี่น้องผม ต้องเจอ ฟันลงแต่ทางนี้ล่ะนี่ นี่ ต้องเจอพี่น้อง บ่ได้ยิงจักเทื่อกอนี่ บ่ได้วือจักเทื่อกอนี่ มื้อนี้ประสบพบพ้อได้วือแล้ว ก็เลยคิดว่าคันแม่นทางกะทางนี้ล่ะ บ่ทันได้ไปยืนเบิ่งทางนั้นอยู่เป็นแนวใด ยิ้มเลย บ่าวมียิ้ม ยิ้มย้อนหยัง มันถืกมันเห็นนั่นเด้ พี่น้องก็ได้ยินเสียงอูกอากอูกอากนำกันอยู่ บาดบ่าวมีลงมาแยงลัดทางก่อ ทางเหง้า ใส่โปดเลยพี่น้องผม ใส่โปดเลย เอา บ่พ้อมันสิไปไส บ่พ้อมันสิไปไส ไป ตัวใหม่ต่อพี่น้อง กัดกอไผ่ผวดๆ อยู่พี่น้อง ได้ยินนำกันแล้วแม่นบ่ บ่าวมีถ่ายให้เบิ่งว่าหั่น กัดอยู่ช่วงนี้ กัดอยู่ช่วงนี้ ส่วนตัวนี้ก็กินข้าวเบิดไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวกองข้าวเบิดไปแล้วนี่ ก็คือมื้อเฮ็ดจั่งซี้ก็เฮ็ด แต่ว่าก็เขี่ยออกมาจักหน่อยอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวมีสิเอาตัวนี้อ่อยนี่ นี่ อ่อยใส่จั่นแล้วก็ข้าวเปียกเนาะพี่น้องเนาะ กับบักหอย มันมักกินอันนี้ มันมักกัดอันนี้ ก็ต้องเอาให้มันล่ะ ถ้าเบิ่งกัน เอา เป็นขุยออกมาพี้ บ่ยอมเห็นตัวเลย 5 เดือน เป็นไปได้จั่งใดหนู 5 เดือน กัดผวดๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันอยู่ บ่เห็นตัว ก็สิอำลาพาจากไปท่อนตั๊ว วิธีใหม่พี่น้องผม โอ้ เกินไปไปหนูตัวนี้ กอไผ่กอที่บ่าวมียิงหว่างหั่นมันบ่แม่นกอนี้ แต่ว่ากะไส้ไหลพี่น้องผม ไส้โปดออกมาเลย คาดว่าตายคอลออยู่ในหั่นแหละ พี่น้องได้ยินเสียงฮ้องนำกันอยู่แม่นบ่ หลังจากที่บ่าวมีซัลโวไป กะตุบตับตุบตับตุบตับอยู่หั่นนะ อูกอากอูกอาก กะล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบ่าวมีเห็นมันลงมาทางล่าง มันเฮ็ดหยังบ่ได้ มันเป็นหลืบกอไผ่ เป็นไส้โปดอยู่ แล้วก็เสียงเงียบไป เสียงเงียบไป บ่แน่ว่าตายหรือบ่ตาย แต่ว่าต้องนำฟันกอไผ่พี่น้องมื้ออื่น หนูกอไผ่กว่าสิได้แต่ละตัวโคตรทรมานเลยพี่น้องผม อ่ะ ไปยามบ่วงทางคอการพี่น้องบาดนี้ ไปซื่อๆ นี่แหละ จักสิหมานบ่หมาน ได้บ่ได้ก็สิกู้บ่วงมาพร้อมแล้วพี่น้องผม ไปลุย ครับ ปกติเฮาเปิดคลิปต้องอยู่หม่องจังซี่ ต้องอยู่หม่องจังซี่ ต้องอยู่หม่องจังซี่ แต่มื้อนี้เฮามาปิดคลิปอยู่หม่องจังซี่กันพี่น้องผม นี่ อยู่หน้าป่าเห็ดนี่ล่ะ เอา สายใจอยู่ บ่ได้เป็นโรคจิต แต่ว่ามันดิ้น วื้อกระโพกใส่ไส้โปดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไส้โปดดิ้นดิ้นลงทางล่าง ถ่ายลงไปนำยังเห็นไส้โปดอยู่ บาดนี้มันอยู่ในหลืบกอไผ่แล้วบ่เห็นโตซ้ำเด้อันนี้ บ่าวมีก็บ่การันตีว่าสิได้ 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถามว่าตายบ่ตาย 100 เปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องผม โตใหญ่พร้อม ถ้าไปเบิ่งกันยามมื้อเช้า อาจสิต้องหาทีมงานที่มีใจคือกันแหน่ พวกบ่เชื่อเฮาก็บ่อยากเอาไปนำ อาจสิไปผู้เดียว หรือว่าสิไปกับหัวหน้าทีมงานพอดีพื้นๆ ก็เป็น แต่ว่าเกาหลีนี่ย้านทางกอไผ่บ่ไหว ก็อาจสิบ่เอาไปนำ หรือว่าเพิ่นอยากไปนำก็เอาเพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม ทุกแรงกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ที่มีให้ช่องเฮากับอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไป บ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องนะ ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องผม เพราะว่าในคลิปนี้ได้ยินเสียงฮ้อง ได้ยินเสียงตุบตับอยู่คือกันแม่นบ่พี่น้อง บ่าวมีบ่ได้ตั๋ว ส่วนตัวอยู่กอไผ่บักอาถรรพ์ที่บ่าวมีว่า 5 เดือนแล้วบ่ทันได้นี่ บ่าวมีมื้อนี้สิเอาจั่นไปลง เพราะว่ากัดพวดพวดพวดอยู่ พี่น้องก็ได้ยิน บ่เห็นโต ซองใต้ซองล่างซองเทิงแล้วก็แล้ว มันเฮ็ดแบบนี้กับบ่าวมีมาดนแล้วนั่นนะ หลายเดือนแล้ว พยายามอยากได้โตมันเกินได้นะ คันได้โตนี้นี่หวางพี่น้องผม ล่าหนูปีนี้นี่คือทุกสิ่งทุกอย่างนี่สิหวางแล้วก็สิเคลียร์กับโตนี้เลย คันแม่นได้ ภาวนาไปนำกันพี่น้องผม ติดตามทุกมื้อ ติดตามเป็น EP ให้ได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ